วันนี้รีวิวอีกยี่ห้อหนึ่งครับ ชื่อว่า ARTLAM ครับ อันนี้ระหว่างรอลูกค้าเนาะจะได้ไม่เสียเวลา ยี่ห้อ ARTLAM ครับ อันนี้เอ่อหลายคนน่าจะเคยคุ้นเคยกันดีแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคุณนุ่นเองเนาะเขาก็ขายอยู่ในเฟซมาก็นานแล้วเหมือนกันเนาะ ARTLAM ครับนี่หน้าปกเป็นลายหินเลยเนาะคือจุดเด่นของเขาเขาก็เป็นลายหินอยู่แล้ว ฉะนั้นหน้าปกเขาก็เลยเอาลายหินเข้ามาทำอ่ะอันนี้ดีกว่า ARTLAM ARTLAM โอเควันนี้เรามาดูข้างในกันครับว่าลายหินเขาสวยขนาดไหนเผื่อบางคนยังไม่มีนะครับก็รบกวนคอมเมนต์ข้างล่างผมอาจจะให้คุณนุ่นหรือผมอาจจะจัดส่งให้ก็ได้ อันนี้ครับเอ่อ ARTLAM ครับคือตัวอย่างของเขาที่ผมชอบเลยนะ คือผมว่าแผ่นมันใหญ่มาก เห็นไหมโอเคด้วยความที่ว่าพอแผ่นมันใหญ่มากครับ คือมันแทบไม่ต้องขอตัวอย่างจากเซลล์หรืออะไรอีก คือคุณสามารถอันเนี้ยอ่ะคุณเห็นผิวสัมผัสคุณเทียบลายอะไรได้เลย เพราะว่าแผ่นมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ ในเล่ม ลายหินของเขาก็มีเยอะมากนะครับ คือ ARTLAM เป็นแบรนด์ที่เน้นลายหินอยู่แล้ว ลายไม้ก็มีบ้าง นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะ คือถ้าเทียบกับแบรนด์ใหญ่ ๆ แล้วอะครับ ลายของ ARTLAM อาจจะไม่ได้เยอะนะ อันนี้ผมพูดตรงๆ ลายของ ARTLAM อาจจะไม่ได้เยอะหรือคุณภาพเขาอาจจะไม่ได้แบบเออมี Green Card มีใบ certificate เหมือนกับแบรนด์ใหญ่ ๆ ทั่วไปนะครับ แบบเอออาจจะไม่เทียบเท่าเออ Greenlam Wilson Art Formica แบรนด์ดังๆนะครับ แต่เชื่อผมนะ เชื่อผมไหมว่าแบรนด์เล็ก ๆ แบบเนี้ยครับ ผมว่ามันเป็นแบรนด์ที่ดีนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งเลยครับ คือเจ้าของเขาบริหารจัดการเอง มันดียังไง คือเจ้าของบริหารจัดการเอง คือคุณไม่ต้องสั่งผ่านเซลล์ไม่ต้อง รอขนส่งไม่ต้องรออะไร คือ คุณโทรยกหูหาเจ้าของอะนึกออกป่ะแล้วเจ้าของเขาดูแลเองม้วนเองส่งให้คือ เฮ้ย มันไวแล้วมันสะดวกรวดเร็วมันคุยง่าย อันนี้เป็นเป็นเป็นข้อดีอันหนึงนะของของ ARTLAM ที่ผมอยากจะ ฝากไว้ เพราะว่า ลายไม่ได้เยอะก็จริงคุณภาพอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบดีขนาดนั้นก็จริงแต่ว่ามันถูกชดเชยด้วยอะไรครับ ด้วยความใส่ใจของเจ้าของไงคือ อันเนี้ยผมพูดตรงๆนะว่าคุณนุ่นเขาก็เป็นเป็นคนที่ก็บริการค่อนข้างดีอะนะจากอย่างที่เราเคยสั่งอะไรกันแล้วนะครับเผื่อบางคนไม่มีก็รบกวนคอมเมนต์อีกทีนะข้างล่างเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับผม แล้วอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ให้ฟังอันนี้นอกเรื่องแล้วกันเนาะคือลามิเนตทุกวันนี้ครับผมก็ ขายอยู่หลายยี่ห้อนะคือลามิเนตทุกวันนี้ครับผลิตมาจากไหนมาจากเออจีนเนี่ยเป็นเป็นประเทศแม่ที่ผลิตลามิเนตเยอะนะครับแต่ว่าแบรนด์จีนไม่ค่อยไม่ค่อยได้เข้ามา อาจจะมีบางยี่ห้อที่เขานำเข้ามาจากจีนนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นมีบ้างเกาหลีมีบ้างเออสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในตลาดที่เราใช้กันทุกวันนี้นะครับมาจากอินเดียทั้งนั้นเลยเนาะลามิเนตจากอินเดียทั้งนั้น แต่ว่าเฮ้ยเนี่ย ARTLAM มันเป็นของคนไทยอ่ะคนไทยนำเข้ามาขายเอง เออ ฝากคนไทยหน่อยดิรบกวนใช้แบรนด์ของคนไทยหน่อยนะ แล้วมันก็อย่างที่ผมบอกครับ เออลามิเนตคุณภาพของ ARTLAM ดีไหมผมให้กลางๆแล้วกันอาจจะไม่ได้ดีมากอย่างที่บอกเพราะว่าเขาไม่ได้มีใบ certificate เอ่อ certificate หรือมี Green Card หรือมีอะไรการันตีเหมือนกับแบรนด์ใหญ่ๆเนาะแต่ว่าอย่างที่ที่ผมบอกครับมันถูกชดเชยด้วยอะไร ด้วยความเร็วในการในการขนส่งด้วยเอ่อสิ่งที่เจ้าของแบรนด์เขาเขาใส่ใจเขาดูแลเองอะนะครับ คือผมว่ามัน หลายครั้งที่ผมคิดว่าเนี่ย ARTLAM บริการดีกว่าแบรนด์ใหญ่ๆด้วยซ้ำ จริงๆนะอันนี้ผมกล้าพูดว่าบริการดีกว่าแบรนด์ใหญ่ๆด้วยซ้ำแต่อาจจะติดที่ว่าโอเคการตลาดกับเอ่ออะไรหลายๆอย่างอาจจะสู้แบรนด์ใหญ่ไม่ได้แต่เชื่อผมเถอะว่าถ้าคุณมีและคุณใช้อะคุณไม่ผิดหวังครับแบรนด์เนี้ย ARTLAM โอเคเนาะฝากไว้ครับเป็นแบรนด์คนไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมอยากให้ใช้แบรนด์คนไทยบ้างเถอะเพราะว่าแบรนด์ไทยที่ผมขายเองทุกวันนี้ครับรู้สึกจะมีแค่สองหรือสามยี่ห้อเองเนาะน้อยที่เหลือเป็นเป็นแบรนด์ต่างชาติหมดเลยฝากไว้อีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีมีความเอาใจใส่ลูกค้านะคอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวผมกับคุณนุ่นอาจจะติดต่อกลับเข้าไปนะครับผม ARTLAM ฝากไปด้วย